อออัดคลิปลง TikTok ก็ได้พี่เออได้ได้อยู่พี่
โอเลยนะโอเลยนะ อาทิตย์ละ สักห้าพัน
พี่กูเติมหมื่นหนึ่ง
มันมันมันใช้เท่าไหร่วะเนี่ย
สองพันเลย
สองพันสองพัน
พันบาท
หนึ่งพันหนึ่งพันไป
คูณสิบนะมึง
ไปไป
คูณห้าก็ได้
ไปน้องคุณสองพอแล้วไอ้เหี้ย
คูณสองเออ
เอาดิสัตว์นึกว่าเล่นสล็อตสัตว์เอ้ย
อือตีเท้ามาจบเลย เรียกว่าตลอด
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่ต้องเข้า free spin พี่พี่ต้องซื้อฟรีกัน spin กัน
ฮะต้องซื้อ free spin ก่อนเหรอ
ฮะ
รอบนี้สามพัน ไอ้น้อง คูณสามคูณสาม
อุ้ย
อืม
อุ้ย
สวย
เฮีย
คูณสองสวยอิ่ม
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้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 
ยอมได้บัฟเนี่ย
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจัด
ฮะ ถามจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโคตรมา
เอา เอาละทีสุดท้ายแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
โคตรเอา
ถ้ามันกูไม่คูณสองอย่างนี้บ้างวะ
เออทำไมกูหนึ่งจุดห้า
เฮีย
กำไรเลย
รัวๆเลยวะพี่
โคตรเอาโคตรเอา
กำไรเลยกำไร
ไปไหลไหลไหลเลยกูไหลเลยไหลไหลไหลเป็นบาคาร่าเลยตอนนี้
โอ้โห
เหลืออะไรวะเหลือห้าพันใช่ไหม
เหลือห้าพัน เมื่อกี้โอ้โหพี่กำไรจัดอะ
เออ
เออ ไอ้เหี้ย
เหลือเหลือแค่แปดก็ได้พี่เป็นสองพันห้า
สองพันห้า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 กัน
เหลือทีสุดท้ายพันหนึ่งอะพี่
เออ เอาดิคูณสองเป็นไงอ่ะ
ไปเปล่า
เนี่ย
พี่
คูณสองอีก เหี้ย เอาดิ โอ้โหหนึ่งจุดห้า
ไรเราเดี๋ยวเอง
ขับคูณสามนั้นหายหมดละ
โอ้หนึ่งจุดห้า
ขาดทุนละขาดทุนละ
กำไรดีกำไรดีเนี่ยเห็นปะ
พี่อ้นพี่อ้นลงมาช่วยหน่อย
User joined your channel.
อะไรคือไปแล้ว
อ๋อ
User left your channel.
เชี่ยเหลือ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 เท่าไหร่วะสองพันหก
สองพันห้า พันหก
สองพันห้า
อีกสองแล้ว
ทีละรอบไหม
อาทิตย์เราก็ได้แล้วแต่
ยี่สองรอบไปเลย สัตว์วัยรุ่นใจร้อน
โอ้โห
คูณสิบ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ มาดิเฮีย
มาดีศาสตร์
ได้เยอะ
กูสองหมดไอ้สัตว์
ลายจุด
ล่าสุดมี จี ซี เท่าไหร่อะครับห้าร้อยอีกรอบนึง
ร้อย ร้อยห้าสิบป่ะพี่
อ้า
เกือบเกือบสองแสนนะพี่
เกลือ ได้เท่าไหร่วะ จี ซี
สองแสนอะ
โอ้โห
แสนเจ็ดแสนแปด
ขาดอีกร้อยห้าไอ้ขาดอีกร้อยห้าสิบป่ะพี่อ๊อฟ
ใช่ ได้มา reset
อืม
ก็เหลือหกร้อยละ
เอาห้าร้อยดิเฮียจบ จบเลยอันนี้จบเลย อ้า
โอ้โห หวยแม่งล็อก
ไอ้เหี้ยแม่งล็อกกว่าสัตว์กูมีจีซีเท่าไหร่วะ
ร้อยหนึ่ง ประมาณแสนนะพี่
อีกร้อยหนึ่งเลยพี่เหลืออีกร้อยหนึ่งพี่มั้ง
เข้าไปดูในเกมดิกูมีจีซีเท่าไหร่วะ
สองแสนนะผมดูทรงอะ หนึ่งแสนเก้าเกือบสองแสน แสนเก้าสี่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 
หลายจัดคูณสาม อุตดอกนั้นอย่างคุ้มอะ
ที่เติมไปห้าร้อยไม่ได้หนึ่งจุดห้าเซ็งเลย
เออ
ผมเติมห้าร้อยเหมือนกันพี่อ่อนได้มาเก้าพันห้ามั้ง
วาย
เป็นแสน
โอ้ยยังไม่ได้
เสียวเลยมีจีซีเป็นแสน
ดอลลาร์สองล้าน อันอันนี้เซิร์ฟไหนเนี่ยเซิร์ฟเถื่อนมาเนี่ย
เซิร์ฟเถื่อนน่าจะเซิร์ฟเถื่อน
พี่อ๊อฟขายดอลลาร์ไหม
เจอกัน อี พี หน้าไม่ขายไม่ขายน้องเก็บไปใช้
พี่อ๊อฟ โอ้สองล้านเช่นกันหมดเลยพี่อ๊อฟ